สวัสดีครับ FC ของอู่ดอนเซอร์วิสทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดู บรรยากาศของ อู่ดอนเซอร์วิสปากช่องนะครับ ใน บรรยากาศในร้าน ของอู่ดอนเซอร์วิสนะครับที่ปากช่องบรรยากาศโดยรอบ นี้ ก็มี บรรยากาศรอบๆนี้ก็ น่าอยู่น่าดูนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเรื่อง เชฟคูด 1.6 ครับอาการรถวิ่งแล้วกระตุก เป็นบางครั้งบางครั้งรถไม่วิ่งนะครับเดี๋ยวเราจะเห็นดูกันในการ คันนี้ FC จากลพบุรีนะครับมาทำการแก้ไขเกียร์กระตุกแล้วก็ วิ่งอืดวิ่งวืดเป็นบางครั้งนะครับ เดี๋ยวดูนี่ก็คือ กำลังถอดอยู่เดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันเรื่องการ flushing น้ำมันเกียร์กับการถอดเปลี่ยนน้ำมันเกียร์อย่างไหนดีหรืออย่างไหนมีปัญหาเดี๋ยวเราจะให้ ดูปัญหาของ การ flushing เกียร์ในเชฟคูด 1.6 นะครับเพราะว่า 1.6 เนี่ยหรือ 1.8 Captiva การทำงานของตัวเกียร์เนี่ยมันไม่เหมือนกับรุ่นอื่น การ flushing จะมีปัญหามากที่สุดเท่าที่เคยเจอมา flushing เสร็จบางทีวิ่งไม่ได้ เดี๋ยวเราจะดูว่าถอดลงมาแล้วจะดูทีละตัวว่าทำไมถึงไม่ดี ทำไมถึง ต้องเปลี่ยนถ่ายเอาอย่างเดียว การ flushing ของตัวนี้เกียร์มันไม่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับเดี๋ยวคันนี้ลงเดี๋ยวเราจะมาดูความลับของ ภายในเกียร์ว่าทำไม มันไม่เหมาะสำหรับการ flushing นะครับ ตอนนี้ ได้เวลาแล้วครับว่า เราจะมาดู การทำงานของเกียร์ เชฟคูดเราจะดูทุกชิ้นส่วนที่มันเป็นว่าทำไมถึงบอกว่า มันไม่เหมาะกับการ flushing เราจะดูทีละตัวละตัวข้างในแล้วจะบอกว่าจุดไหนที่มัน ทำไมมันถึง flushing แล้วไม่ดี เห็นแล้ว ดูอันนี้เริ่มมีเศษของเศษพลาสติกนะ เดี๋ยวดูข้างในก่อน อ่ะดู นี่คือเศษ <coughs> เริ่มต้น กองของรุ่นนี้มันไม่ได้อยู่ข้างนอกมันอยู่ข้างใน ถ้าเวลา flushing กองเกียร์ชอบตันตัวนี้มา flushing ไม่ดีเราจะต้องเป็นการถอดล้างอย่างเดียวไม่งั้นก็ยกตัวมันลงดีที่สุด นี่ดู คือจุดบอดเริ่มแตกเลย อ่ะเริ่มแตก เนี่ยคือถ้าเรา flushing ตัวปัญหาแรกก็คือกองจะตันก่อน โดยที่ โดยที่ไม่สามารถที่ถอดเปลี่ยนภายนอกได้ต้องยกเกียร์ออกมา overhaul อย่างเดียวนี่คือจุดบอดของ การ flushing เกียร์ของ Chevy Cruze Chevy Cruze Chevy Captiva แต่ตระกูลเชฟทั้งหลาย จะ flushing ไม่ดีถ้าเกินกว่า 50,000 กิโลไปห้าม flushing ถ้า flushing แล้วจะมีปัญหาทุกคัน